ไปดูเรื่องราวของหนุ่มที่ติดยาก่อนจะคลุ้มคลั่งรายหนึ่งกันบ้างค่ะ โดยทางตำรวจนะคะบอกว่าได้มีหนุ่มติดยาคนหนึ่งคลุ้มคลั่งเข้าทำลายข้าวของภายในบ้าน โยนออกมาจากชั้น2นะคะ พังเสียหาย ตำรวจต้องระดมเจ้าหน้าที่กว่า 10 นายพร้อมด้วยอุปกรณ์เข้าไประงับเหตุ สุดท้ายค่ะนายคนนี้วิ่งหนีหายเข้าไปในป่า โดยผู้เป็นพ่อเปิดเผยค่ะว่าพยายามจะรักษา แต่เพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลแต่คาดว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยน่าจะเกิดจากการที่ชายคนนี้ไม่กินยาจนเกิดอาการกำเริบดังกล่าวค่ะ โดยตำรวจหลังจากรับแจ้งนะคะว่าเกิดเหตุชายคลุ้มคลั่งอาละวาดทำลายข้าวของในบ้าน โดยจุดเกิดเหตุอยู่ที่บ้านเลขที่ 68 ซอยประทุมชาติภักดี ในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ โดยผู้เป็นพ่อขอให้ตำรวจเข้าไปช่วยเหลือระงับเหตุ หลังจากตำรวจลงพื้นที่ไปยังบ้านดังกล่าว ซึ่งเป็นบ้าน2ชั้นพบว่าบริเวณหน้าบ้านก็เต็มไปด้วยข้าวของอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่ละค่ะอยู่ในสภาพพังเสียหาย เนื่องจากว่าถูกโยนลงมาจากชั้น2ของบ้าน มีทั้งเตียงนอนข้าวของเครื่องใช้รูปภาพหมวกกันน็อก หรือแม้แต่รถจักรยานคันเล็กๆของเด็กก็โยนทิ้งลงมาด้วย ส่วนผู้ก่อเหตุในครั้งนี้ก็คือนายธีรพงษ์ปานทองค่ะ อายุ 34 ปีทีแรกยังนั่งอยู่หน้าบ้านนะคะแต่พอเห็นตำรวจซึ่งช่วงแรกมากันเพียง2นาย ได้ถูกนายธีรพงษ์ขู่ทำร้ายหากตำรวจเข้าไปใกล้ โดยบอกว่าได้ดูคลิปที่คนเมายาบ้าทำร้ายตำรวจที่จังหวัดชัยภูมิเมื่อหลายวันก่อนมาแล้ว และบอกว่าจะทำให้เหมือนในคลิป ก่อนที่จะวิ่งหลบหนีออกจากบ้านไปพร้อมกับเสียมและก็ไม้ในมือ ทางตำรวจจึงได้มีการประสานวิทยุขอกำลังเข้ามาเสริมอีก 15 นายเพื่อจับกุมค่ะแต่เพื่อความปลอดภัยตำรวจทุกนายก็เลยจะต้องถือไม้หน้าสามและไม้ที่มีความยาวเพื่อป้องกันตัวโดยเอามาจากสถานที่ก่อสร้างในย่านเกิดเหตุ เพื่อความปลอดภัยของตำรวจแต่ละนาย ก่อนที่จะกระจายกำลังออกติดตามตัวตามเส้นทางที่นายธีรพงศ์จะวิ่งหลบหนีไปนะคะ แต่ปรากฏว่านายธีรพงศ์เนี่ยได้วิ่งหลบหนีเข้าไปในป่า เจ้าหน้าที่จึงทำได้เพียงเฝ้าสังเกตการอยู่ห่างๆเพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าและก็ปะทะกันขึ้น เพราะว่านายธีรพงศ์มีอาวุธคือมีเสียมอยู่ในมือและก็คลุ้มคลั่งขาดสติ เกรงว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์รุนแรงขึ้น โดยหลังจากที่ปิดล้อมป่าอยู่ราว1ชั่วโมงค่ะ นายธีรพงศ์ก็ไม่ยอมออกมานะคะ สุดท้ายเจ้าหน้าที่จึงถอนกำลัง และประสานให้ญาติมาเฝ้าดู หากออกมาก็ให้แจ้งตำรวจทันที จากการสอบถามพ่อของนายธีรพงศ์หนุ่มคลั่งคนนี้บอกค่ะว่าลูกชายเนี่ยติดยา แล้วก็มีอาการทางประสาทโดยเพิ่งออกจากโรงพยาบาลจิตเวชสงขลามาประมาณ1สัปดาห์ และเริ่มมีอาการคลุ้มคลั่งตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะ โดยได้เริ่มทำลายข้าวของภายในบ้านแล้วก็โยนลงมาจากชั้น2 และจู่ๆอาการก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะ จึงต้องแจ้งตำรวจให้เข้ามาช่วยเหลือ แต่สุดท้ายค่ะก็วิ่งหนีหายออกจากบ้านไป ที่ผ่านมาได้พยายามรักษาเพื่อให้หายแต่น่าจะไม่ยอมกินยาอาการจึงกลับมากำเริบอีกค่ะ ขณะที่ชาวบ้านในละแวกเกิดเหตุซึ่งอยู่ในบริเวณเดียวกันบอกว่าเห็นนายธีรพงศ์เดินถือเสียมกับไม้มาคนเดียวแต่ก็คิดว่าเป็นชาวบ้านทั่วๆไปค่ะก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะจนกระทั่งเดินผ่านไปตามปกติแล้วก็หายไปซึ่งตอนนี้ทางญาติก็พยายามที่จะหาตัวอยู่ว่านายธีรพงษ์หนุ่มคลั่งยาหรือว่าหนุ่มติดยาคนนี้ที่มีอาการคลุ้มคลั่งเนี่ย ไปหลบซ่อนตัวอยู่บริเวณไหนซึ่งเกรงว่าอาจจะก่อให้เกิดอันตรายสำหรับคนที่ไปพบเจอก็ได้ค่ะ